สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna 4 คลิปที่ 691 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้มีที่เกี่ยวข้องกับตลาดคริปโตนะฮะทั้งหมด4เรื่องนะ เรื่องแรกนะฮะก็เป็นกรณีที่ X นะได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการเหมือนธนาคารนะฮะทางการเงินนะตอนนี้ได้ใบอนุญาตไปแล้วทั้งหมดนะฮะ25 รัฐเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียด ส่วนตัวชิบะเองนะตอนนี้ก็มีการขายโทเค็นบางโทเค็นนะในการรวบรวมเงินตอนนี้ได้เงินทุนนะในการขายนะฮะเหรียญหรือโทเค็นเนี่ยเพื่อจะมาใช้ใน bull run รอบนี้นะได้444 ล้านบาทนะหรือ 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนเวโรเดี๋ยวเรามาดูความกาวของเวโรนะฮะหลายคนก็มองว่าจะไปถึง10 ดอลลาร์นะแต่ถ้าเกิด all time high เดิมล่ะมันเคยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟนะฮะส่วนวันนี้นะ Luna C คำพยากรณ์ของ AI นะ AI เนี่ยพยากรณ์ไว้2ช่วงนะช่วงเดือนพฤษภากับช่วงเดือนธันวา ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคำพยากรณ์ของผมเนี่ยแม้ว่าจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ถึงตามที่เป้าหมายนะมันก็ขึ้นตามบล็อกที่คุณเห็นนะอันนี้2สตางค์อันนี้รอบเดือนพฤศจิกาอันนี้รอบเดือน ที่มีดาวพฤหัสต้องอาทิตย์นะ ทะลุไปแต่ทะลุไปไม่ถึงนะฮะหลังจากนี้จะมาเมื่อไหร่ก็มาตั้งแต่วันที่12จริงๆอาจจะมีช่วงเล็กๆในช่วงนี้ด้วยนะการ ดีดขึ้นมาชนนะกรอบสี เหลืองตรงนี้แล้วก็เด้งลงมานะอาจจะไปเด้งอีกทีรอบใหญ่ก็จะเป็นนู่นนะ กรกฎานะ12กรกฎาถึง1กันยาอันนี้จะเป็นบล็อกนะของ12กรกฎาถึง1กันยาเป็นเกณฑ์อังคารต้องศุกร์เหมือนกับเกณฑ์รอบนี้นะฮะอันนี้คุณอาจจะได้เห็นนะราคา2สตางค์อย่างที่บอกนะฮะว่า30ล้านผมเนี่ยถ้าขายรอบนี้จะได้600,000รอบนี้ได้300,000ใช่ไหมรอบนี้อาจจะได้มากกว่า600,000เป็นล้านก็ได้นะใครจะไปรู้อันนี้ก็ว่ากันไป ส่วนวันนี้เองนะ Time Tabloid เองนะก็เอาคำพยากรณ์ของ Luna C เนี่ยนะของ ChatGPT อันนี้ก็เป็น AI นะ อาจารย์ต้นแม่นไม่แม่นไม่รู้นะส่วน ChatGPT จะแม่นหรือไม่แม่นก็ไม่รู้เดี๋ยวดูกันไปประเด็นปัญหาคือ ChatGPT ก็บอกว่าคำพยากรณ์ Luna C นะวันที่1นะวันที่1พฤษภาคมปีนี้นะราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะคำพยากรณ์ของ AI เนี่ยก็มองแนวโน้มไว้ใน2ปัจจัยระดับกลางนะการพัฒนาของชุมชนเนี่ยกับปัจจัย ที่ต่ำสุดนะถ้าเกิดมุมมองของเขาเนี่ยตัว AI มองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ครึ่งสตางค์นะ 0.0056 นะ56นะอันนี้ก็คือ จำนวนนะที่จะขึ้นหรือราคาที่จะขึ้นในเดือนพฤษภานี้นะในเดือนพฤษภานี้นะขึ้นที่ครึ่งสตางค์ฮะ จุดนะ0056นะอ้าวใครที่จะไปก่อน1สตางค์ก็แล้วแต่นะฮะอ้าวแล้วถ้าเกิดปลายปีล่ะนะ AI หรือ ChatGPT เนี่ยมองว่า Luna C ในเดือนธันวาคมปีนี้นะราคาจะไปเท่าไหร่นะซึ่งมุมมองของเขาเนี่ยก็มองเรื่องการทำ halving ของ Bitcoin นะปัจจัยชุมชนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการ burn อะไรพวกนี้แต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการ peg นะ การ peg หรือที่มีการกาวกันเนี่ยว่าจะ peg ใช้หนี้เนี่ยนะฮะหรือนะการ peg ในลักษณะที่กฎหมายมันผ่านแล้วอันนี้ยังไม่ได้มีพูดถึงแต่ถ้าเกิดเป็นทิศทางแนวโน้มกลไกทั่วไปและกลไกปกตินะฮะมีทั้ง ราคาที่อยู่ในช่วงระดับกลางนะ ระดับกลางนี่คือระดับกลางนะฮะกับสูงลิ่วเลยนะฮะราคาแบบในแง่ดีมากๆเลยมีเรื่อง ดีๆเกิดขึ้นนะที่ไม่ใช่ peg นะยกเว้น peg นะโดยใช้ประสบการณ์และช่วงเวลาตลาดกระทิงซึ่งมักจะเกิดในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวา นะฮะช่วงเดือนพฤศจิกาของธันวาเนี่ยเป็นช่วง bull run ทุกๆ bull run ประกอบกับปีนี้เองเนี่ยธันวานะมีการเลือกตั้งอาจจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิดการเติบโตของตลาดคริปโตแบบมีนัยยะสำคัญนะจะทำให้ราคาของ Luna C เนี่ยสูงสุดคือราคาเท่านี้เอาเป็นเงินบาทเท่าไหร่เป็นเงินบาทก็คือนะ18 สตางค์นะฮะ18 สตางค์นะ18 สตางค์ถ้าเป็นเงินบาท18 สตางค์ฉะนั้นคนที่ตั้งออเดอร์ไว้กว่า4นะน้อยกว่า4นี่ก็อาจจะ ต้องปรับมาเป็น10 สตางค์หรือเปล่านะก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นทิศทางของ ChatGPT นะเอาความกาวมาให้นะอีกเรื่องนึงอย่างที่บอกนะฮะว่าชุมชนเองเนี่ยนักพัฒนาของเราก็ดูแลระบบดีนะตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะขนาดของบล็อกให้น้อยลงเพื่อป้องกันนะการโจมตีด้วยสแปมนะที่เกิดขึ้นไปรอบที่แล้วแล้วก็การเปิด IBC นะกับ chain อื่นนะอันนี้ก็เป็นการเปิด IBC กับอีก chain หนึ่งอ่ะว่ากันไปนี่ถือว่าเป็นการพัฒนาก็ให้พัฒนากันไปฮะ อีกอันนึงเปเป้ฮะจริงๆเปเป้เนี่ยทรงดีนะ ก็ใครที่ถือในช่วงรากมะม่วงเนี่ยก็กำไรอยู่พอสมควรนะเหรียญนี้ก็ถือว่าใช้ได้ฮะอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่สำคัญและหลายคนก็กล่าวว่าเนี่ยจะเป็น จุดที่ SEC จะโดนเล่นละนะฮะ ทนายความนะฮะบรรดาทนายความของ SEC เองก็ลาออกหลังจากที่ศาลเนี่ยนะ คว่ำบาตรนะหรือลงโทษนะในทางกฎหมายนะที่เที่ยวไปใช้อำนาจ โดยไม่ชอบอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องของศาลเนี่ยกำลังจะตลบหลัง SEC นะฮะก็ว่ากันไป แต่ต้องบอกอย่างนี้ฮะส่วนคดีของ Terraform Lab กับ SEC เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ Terraform Lab กับ SEC เนี่ยมันเกิดมาจากผู้เสียหายเนี่ยเขาไปร้องให้ SEC นะฮะดำเนินคดีเราก็ไม่รู้มีอะไรกันหรือเปล่าแต่ประเด็นปัญหาคือณเวลานี้เนี่ยลูกขุนก็ตัดสินแล้วนะตัดสินให้ตัว Terraform Lab เนี่ยกับ Do Kwon ต้องรับผิดนะฮะรวมๆกันเนี่ยมีค่าชดใช้เนี่ยอยู่ 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นเงินเยอะมากนะแล้วก็ค่าปรับนะในทางแพ่งเนี่ยสำหรับ Terraform Lab เนี่ยโดนไป420 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Do Kwon นะโดนไป100นะอันนี้เป็นข้อเรียกร้องของ SEC ซึ่งศาลจะเอาด้วยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าศาลเนี่ยนะได้รับยอดเงินตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีคำพิพากษา หลังจากนี้เนี่ยพอมีคำพิพากษาเสร็จแล้วเนี่ยตัว Terraform Lab เองเนี่ยก็ต้องหาเงินมาจ่ายก่อนอุทธรณ์ไหมหรือต้องหาหลักทรัพย์มาวางก่อนอุทธรณ์ไหมก็ต้องดูระเบียบกฎหมายนะฮะ ซึ่งตัว Terraform Lab เองเนี่ยมีเงินเท่าที่รู้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ150ล้านถึง500ล้านดอลลาร์สหรัฐจะเพียงพอไหม จะเพียงพอไหมก็ต้องดูกันไปหลังจากนี้ซึ่งตัว Terraform Lab เองนะยื่นฟื้นฟูกิจการไว้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ save ตัวเองเพื่อไม่ให้ SEC เนี่ยฟ้องล้มละลายอ่ะว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่คุซาม่าเนี่ยนะคือคุซาม่าวันนี้เขาทวิตเตอร์ว่า เขาตะเวนไปทั่วโลกนะก็เพื่อวัตถุประสงค์ของการรวบรวมเงิน คือตอนนี้เนี่ยคุซาม่าเนี่ยนะฮะ ได้เงินทุนมาเนี่ยทั้งหมด12ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมเป็นเงินไทยเนี่ย44ล้านบาทฮะโดยเขาบอกว่าจะใช้เงินตรงนี้เนี่ยเพื่อพัฒนา chain ของชิบาเลียม นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะแปลว่าหาเงินเอาไว้ใช้ในช่วง bull run รอบนี้อย่างที่บอกฮะ จะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย bull run เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเขาเรียกว่าเทศกาลเก็บเกี่ยว เทศกาลเก็บเกี่ยวนะฮะในทุกๆครั้งเนี่ยเขาก็จะยึดเทศกาลนี้มันก็เหมือนเป็นเทศกาล ของการเทรดแล้วก็เป็นการ เก็งกำไรเป็นการเก็บเกี่ยวเป็นการ take profit อันนี้เป็นประเพณีเลยฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะทำให้มันเกิดความหวือหวาได้เนี่ยคุณต้องมีเงินนะเงินในที่นี้ก็คือเงินมาจัดงานนะเหมือนคุณจะจัดงานเทศกาลอะไรบางอย่างคุณก็ต้องมีสตังค์ฉะนั้นนะแต่ละโปรเจกต์นะแต่ละโปรเจกต์แต่ละแพลตฟอร์มแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะต้องหาไม้เด็ดนะออกมาชูในช่วง bull run นะฮะเอาง่ายๆอ่ะที่เราลุ้นกันก็คือชิบะเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะเป็นเผาใหญ่ไหมหรือนะจะเป็นข่าวกาวที่บอกว่าเนี่ยนะ Ethereum จะใช้ชิบะเป็นค่าแก๊สไหมนะหรือจะอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีที่แบบฮือฮามากนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้หลายๆเหรียญเนี่ยเช่นบ้องนะหรือเหรียญอื่นเนี่ยก็ประกาศที่จะฆ่าชิบะใช่ไหมจะกลับมาฆ่าชิบะแต่ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่านะตัวเองอาจจะตายเองก็ได้แต่ตัวบ้องเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะบุกตลาดนะตอนนี้ก็บุกตลาดไปโฆษณาในยุโรปนะอันนี้ก็เป็นหมานะใน chain ของโซลาน่านะโซลาน่าเองนะขึ้นนะก็เกิดราศีตุลก็ใช้ได้ฮะถือว่าโอเค แม้ว่าจะยังไม่ทะลุ all time high ก็จริงนะ ก็ดูกันไปฮะชิบะนี่ก็ดูกันไปนะ ได้เงินมาก้อนใหญ่อยู่พอสมควร ส่วน Twitter หรือ X นะแพลตฟอร์ม X ได้ license นะฮะหรือนะฮะใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินการเป็นธนาคารนะเดิมเนี่ยได้ 23 ตอนนี้เป็น 25 นะครึ่งหนึ่งของ มลรัฐในอเมริกานะ50 มลรัฐเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนะสิงหานี้เขาสามารถรวบรวมใบอนุญาตได้ถึง 50 นะก็คงจะประกาศหลังจากนี้ว่าจะใช้เหรียญใดนะในการโอนนะหรือทำธุรกรรมในทวิตเตอร์นะหลายคนก็กล่าวว่าเป็น Doge แน่นอนนะ Doge เองก็อาจจะถึง 1 ดอลลาร์หลังจากนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นข่าวนะซึ่งอาจจะสนับสนุนให้มีการปั่น Doge อีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอก นะฮะนี่ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นไม้เด็ดของตัว Doge อย่างที่บอกนะทุกเหรียญมันจะมีไม้เด็ดของมันนะฮะไม้เด็ดของมัน อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวของไทยนะฮะตัว Bitcoin Addict Thailand เนี่ยก็ลงข่าวว่าลูกขุนตัดสินจริงๆก็เป็นข่าวที่ช้ากว่าของเรานะ ซึ่งเรื่องนี้เรารู้กันอยู่แล้วล่ะ คือลูกขุนเนี่ยมีคำตัดสินแล้วนะฮะส่วนต้องรับผิดทางแพ่งเนี่ยจำนวนเงินเท่าไหร่นี่ต้องรอคำพิพากษา อันนี้ก็เป็นการยื่นนะฮะ คำขอนะของ SEC นะต่อศาลว่าเขาเรียกร้องเท่านี้นะ1ค่าชดเชยความเสียหาย 4,000 ล้านนะฮะค่าปรับทางแพ่งนะสำหรับบริษัทเนี่ยเอาไปเลย 420 ล้านตัวโด 100 ล้าน ส่วนคดีอาญาก็ต้องรอให้ตัวศาลต้นทางเนี่ยเขาส่งมานะถ้าส่งมาแล้วก็คงดำเนินคดีหลังจากนี้โดก็ไปอยู่กับแซมแล้วกันนะฮะแต่ที่แน่ๆเองเนี่ยประเด็นปัญหาก็ตอนนี้จะหนักไปที่ Terraform Lab ภายหลังจากที่ SEC ยื่นคำขอเนี่ยเราก็เห็นปฏิกิริยาของ Luna DAO นะที่จะให้ peg ให้ peg อ่ะนะแต่เผอิญว่า Luna Sea มันไม่ได้เป็นของ Terraform Lab ป่ะ มันเป็นของคนอื่นไปแล้วหรือเปล่านะก็ต้องว่ากันไปนะใครรับบุญบุญธรรมก็ไปดูเอา ส่วนตัว Doge เองก็ความกาวก็อยู่บนทวิตเตอร์นั่นแหละฮะหลายคนก็มองว่าจะไปแตะที่1ดอลลาร์แต่ทางเทคนิคนะหลายคนที่น่าเชื่อถือเนี่ยก็มองว่า6ดอลลาร์ถึง10ดอลลาร์นะอันนี้ก็เป็นสายตัว Doge หลายคนก็ถืออยู่นะฮะโดยเฉพาะคนไทยที่ซื้อชิบะไม่ได้ก็มาซื้อ Doge แทน นี่ก็เป็นตัวคำพยากรณ์นะจริงๆตัว Watcher Guru เองเนี่ยนะเขาก็ค่อนข้างที่จะกาวชิบะอยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องทนายความนะที่พากันลาออกก็เป็นเรื่องของเขาฮะส่วน BitMart เองก็เปิดโหวตนะว่าสนใจเหรียญไหนเป็นมากที่สุดนะรู้สึกว่าชิบะนี่จะทะลุนะ53ส่วน ที่ผมทำโพลไว้นะจะปิดน่าจะปิดวันพรุ่งนี้มั้งนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะจริงๆโพลเนี่ย ถามบอกว่าหลัง 30 เมษายน 67 ไปแล้วเนี่ยคุณจะถือ Luna C ไว้หรือไม่นะส่วนใหญ่เนี่ยถืออยู่นะประมาณ 70-73% ถืออยู่ตามเป้าหมายฮะขายทิ้งมีอยู่ประมาณ 10% นะก็แล้วแต่ฮะอันนี้ถือว่าเป็นดุลพินิจของท่านนะแต่หลายคนก็เชื่อมั่นว่าตัว Luna C หลังจากนี้เนี่ยกลับมาแน่นอนเพราะทรงทางเทคนิคมันมานะ แต่ผมก็มองว่ามันก็มีโอกาสขึ้นในช่วงอังคารต้องศุกร์อ่ะ ไม่งั้นคุณต้องไปนู่นเลยนะช่วงปลายปีนะรู้สึกว่าผมจะให้ช่วงเวลาเอาไว้นะสำหรับ Luna C นะมันก็มาตามช่วงเวลาฮะ ส่วนอีกอันนึงก็ตัวสยามบล็อกเชนก็บอกว่าเนี่ยชุมชนมีมตินะให้ลดขนาดบล็อกเพราะว่ามันมีการโจมตีจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องการดูแลระบบฮะก็ไม่ได้มีอะไรนะ ส่วน pattern นะของ Bitcoin นะ Bitcoin ก็ทำ pattern ในลักษณะที่จะขึ้นหลังจากนี้นะก็นี่ก็เป็นมุมมองนะฮะ อ่ะเรามาดูความกาวของตัวโฟกี้ จริงๆโฟกี้กับเวโลเนี่ยนะฮะกราฟคล้ายๆกันคุณดูนะ โฟกี้นู้นเนี่ยก็ขึ้นแบบเดียวกันไหมเหมือนกับไอตัวเวโลไทยนะ ตัวเวโลไทยเนี่ยนะฮะเคยขึ้นไปถึง1ดอลลาร์93นะ1ดอลลาร์จุด93นะ หรือเกือบ2ดอลลาร์เลยนะเกือบ2ดอลลาร์ใครที่สอยในช่วงโซนนี้เนี่ย นะฮะถ้าได้ต่ำสุดๆเลยเนี่ยนะฮะแล้วไปขายในช่วง all time high เดิมบางคนบอกว่ามันจะถึงได้ไหมเรามาดูโฟกี้โฟกี้เนี่ยขึ้นในลักษณะนี้เหมือนกันฮะ แล้วก็การขึ้นรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะพุ่งขึ้นนะเกือบทะลุ all time high ฮะ ซึ่งนะฮะตัวจาวันเองนะจาวันและ ตัวเปป้าสองคนเนี้ยให้ราคาไว้เท่ากัน คือ1ดอลลาร์63 1ดอลลาร์63เนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือโอกาสที่จะทะลุ all time high หรือชนเพดานนี่ก็เป็นไปได้นะคุณดูนะราคามันจะใกล้เกือบถึงเลยเห็นไหมเกือบจะถึง1สตางค์อะนะอันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเกิดมันกลับขึ้นมานะแล้วมันวกขึ้นมาแบบเนี้ย เนี่ยเวลามันขึ้นมันก็เป็นแท่งเดียวๆอย่างเงี้ยแหละฮะเนี่ยเวลามันขึ้นนะมันขึ้นแท่งเดียวๆอย่างเงี้ย มันลากมะม่วงหลายแท่งมากเลยไหมลากมะม่วงลากมาจนขาดใจตายนะอาจจะมีกระดิกอยู่บ้างนะแล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นต่อเหมือนกันฮะเหรียญทุกอย่างเนี่ยก็มักจะทำทรงในลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยแล้วก็ขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเวโลนะ เป็นเวโลอันนี้ก็เป็นความกาวนะปิดท้าย ส่วนเรื่องที่บอกนะฮะว่าตัวชิบะเองเนี่ยตัวคุซาม่าเองก็บอกว่าเนี่ยที่เขาตะเวนไปทั่วตรงนั้นตรงนี้นะเห็นเขาเช็คอินประเทศนั้นประเทศนี้ก็เพื่อนะหาทุนซึ่งเขาก็หาทุนมาได้12ล้านนะถือว่าเก่งอยู่พอสมควรนะก็ดูกันไปส่วนตัวคุณโรเบิร์ตเอฟ เคนเนดีจูเนียร์นะก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาได้มาเป็นประธานาธิบดีนะเขาจะให้นะระบบการเงินหรือทุ่มเงินกับการพัฒนาบล็อกเชน นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะแต่ถามว่า คุณโรเบิร์ตเนี่ยมาเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย ก็อาจจะดึงเสียงคนที่เบื่อนะลุงลุงนะไม่ว่าจะเป็นลุงทรัมป์หรือลุงไบเดนนะก็จะได้คะแนนเสียงส่วนหนึ่งแต่หลายผลโพลก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยจะได้มากสุด ไบเดนอันดับ 2 แล้วคุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์เนี่ยก็จะมาตัดคะแนนนะฮะซึ่งทำให้ตัวทรัมป์เองไม่มีคะแนนเสียง เพียงพอนะจะต้องไปโหวตที่สภาซึ่งตอนนี้เนี่ยสภาเสียงข้างมากเนี่ยเป็นของริพับลิกันนะฉะนั้นก็คงจะโหวตให้กับทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแต่ไอ้รองประธานาธิบดีเนี่ยถ้าโหวตในวุฒิสภาเนี่ยมันจะกลายเป็นเดโมแครตนะมันจะเป็นการที่มีประธานาธิบดีมาจากริพับลิกันแล้วก็รองประธานาธิบดีจากเดโมแครตนี่มันก็จะสนุกดีเหมือนกันนะฮะนี่ก็ว่ากันไปสำหรับข่าวนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมฮะตอนนี้ Twitter เนี่ยก็สอยใบอนุญาตได้หลายรัฐแล้วนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะ 50% ละ อันนี้ส่วนบ้องนะตอนนี้ก็บุกตลาดยุโรปนะฮะอย่างที่บอกนะฮะว่าบ้องเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญหมาที่เกิดขึ้นมาที่หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยจะมาฆ่าชิบะไหม หรือ อาจจะไม่ได้ฆ่าหรอกนะอาจจะไปเคียงคู่กันก็ได้นะเพราะว่าผมก็ถือไว้ทั้งสองหมานะฮะส่วนเปเป้เองก็พุ่ง 10% นะหลัง Coinbase เปิดเทรดฟิวเจอร์ในวันนี้อ้าวนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับตัว เปเป้นะก็มาดูกันฮะว่า คำทำนายผมเนี่ย มันผิดมาตั้งแต่35สตางค์แล้วนะแต่ปัญหาก็คือว่ามันก็ขึ้นในช่วงเวลาของมันน่ะแต่ราคามันไม่ถึง นะฮะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมฮะมันเป็นไปตามบล็อกของมันน่ะ ถ้าถามว่าคำพยากรณ์มันถูกมันก็ถูกตรงที่มันขึ้นน่ะมันขึ้นตรงเวลาแต่มันไม่ขึ้นนะฮะทะลุ ราคาที่เราต้องการเท่านั้นเองอันนี้มันขึ้น2สตางค์อันนี้มันขึ้นเท่าไหร่นะมันขึ้นมาแค่นี้อันนี้มันขึ้นมาเท่านี้แต่พอตีกราฟมาแล้วกลายเป็นสามเหลี่ยมชายธงนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการขึ้นในเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะทะลุชายธงแล้วเนี่ยถ้าทะลุชายธงเนี่ยมันอาจจะ all time high ใหม่คือเป็นจุดสูงสุดราคาใหม่หลังอย่างนี้อ่ะมาลุ้นกันนะในช่วงอังคารต้องศุกร์ซึ่งเป็นรอบเดียวกันตำแหน่งเดียวกันกับรอบ2สตางค์ที่เกิดขึ้นในปี 2565 นะก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดี